สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้มีพระราชดำรัสในการเสด็จออกมหาสมาคม ว่าความเพียรที่ถูกต้องเป็นธรรม และพึงประสงค์ก็คือความเพียรที่จะกำจัดความเสื่อม ให้หมดไป แล้วก็ระวังป้องกันไม่ให้ความเสื่อมนั้นเกิดขึ้นใหม่อย่างหนึ่ง แล้วก็ความเพียรที่จะสร้างสรรค์ความดีความเจริญให้เกิดขึ้น แล้วก็ระวัง ไม่ให้ความดีนั้นเสื่อมสิ้นไปอีกอย่างหนึ่ง ความเพียรทั้งสองประการนี้เป็นอุปการะอย่างสำคัญแก่การปฏิบัติตนปฏิบัติงาน ถ้าทุกคนในชาติจะได้ตั้งตนตั้งใจอยู่ในความเพียรที่ว่า ประโยชน์และความสุขก็จะบังเกิดขึ้น ทั้งแก่ส่วนตัวและก็ส่วนรวม ประเทศชาติของเราก็จะสามารถรักษาความเป็นปกติมั่นคงพร้อมกับพัฒนาให้เจริญรุดหน้าไปได้ดังปรารถนา ท่านผู้ฟังครับเดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของ ปัจจัยสี่คือเครื่องยังชีพที่สำคัญของมนุษย์ คือถ้าหากว่าปราศจากปัจจัยสี่ที่ว่าเนี่ย มนุษย์เนี่ยยากที่จะเจริญเติบโตได้ แม้แต่พระภิกษุ ซึ่งไม่ค่อยต้องการอะไรเนี่ยก็ยังต้องอาศัยปัจจัยสี่ ปัจจัยสี่ก็มีอาหารมีเครื่องนุ่งห่มมีที่อยู่อาศัย แล้วก็ยารักษาโรค และในสี่อย่างนะครับอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะว่า มนุษย์เนี่ยอยู่ได้ แม้ว่าจะไม่มีเครื่องนุ่งห่ม อย่างเช่นพระใน ศาสนา ชินะนิกายที่คำพรนุ่งฟ้าคือเปลือยกาย หรือว่าบรรดาโยคีทั้งหลาย นะ ไม่มีเสื้อผ้าก็ก็อยู่ได้ที่อยู่อาศัย ก็ไม่จำเป็นจะต้องมีบ้านเรือนเขาก็อยู่โคนไม้ใช้ถ้ำใช้ชะง่อนเขาก็ได้ อย่างมนุษย์สมัยก่อนนี้ไม่มีบ้านมีเรือนเขาก็อยู่ของเขาได้ ยาก็จำเป็นต่อเมื่อเกิดโรคภัยไข้เจ็บแล้วถึงจะไปแสวงหายามากินมาทามาใช้ แต่อาหารนี่ถ้าขาดเสียแล้ว ดำรงคงชีวิตไว้ไม่ได้ยิ่งจะให้ชีวิตเติบโตด้วยแล้วย่อมเป็นไปไม่ได้เอาซะเลยนะเห็นรูปเด็กในแอฟริกาไหมครับนั่นแหละ เพราะเขาขาดอาหารเพราะฉะนั้นร่างกายของเขาถึงได้เป็นอย่างนั้นขาดการเจริญเติบโตน่าสงสารมาก น้ำเนี่ย นับเป็นส่วนหนึ่งของอาหาร แล้วในทางพระพุทธศาสนานี่ก็ถือเอาลมหายใจเป็นส่วนหนึ่งของอาหารด้วย ถ้าเราแปลอาหารว่าหมายถึงสิ่งซึ่งผดุงชีวิตไว้ เพราะว่าถ้าหมดลมหายใจ ไม่กี่นาทีหรอกครับเราก็จะต้องตาย นะแต่ถ้าอดน้ำเราก็อดได้นานกว่านั้นหน่อยแต่ก็ต้องตายเหมือนกันนะ พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงอดอาหารนานวันมาก ยังทรงกลั้นลมหายใจเข้าออกอย่างหนักหน่วงอีกด้วย จนกระทั่ง ทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสแล้วพระองค์ก็ทรงค้นพบว่า วิธีวิธีการทรมานอย่างนั้นไม่ใช่หนทางของการตรัสรู้ ก็ทรงดำเนินทางสายกลางจนบรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในที่สุดนะครับ คือพูดอย่างเราๆเนี่ยการบริโภคอาหารเนี่ยควรจะเป็นไปตามทางสายกลางคืออย่ากินมากเกินไปอย่ากินน้อยเกินไป ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ากินอย่างพอดีพอดีเนี่ยมันตรงไหนล่ะ ข้อความนี้มีพระพุทธดำรัสตรัสเตือนเอาไว้ ว่าถ้านึกอยากจะกินอีกสักสองสามคำถึงจะอิ่มนี่ให้รีบดื่มน้ำเสีย แล้วจะอิ่มพอดีพอดี ถ้าไม่อย่างนั้นเมื่อกินอิ่มแล้วดื่มน้ำเข้าไปก็จะอิ่มเกินพอดีจนอึดอัดเป็นโทษทั้งร่างกายและจิตใจครับนี่เป็นพระพุทธดำรัสนะ ที่กินอาหารแล้วไม่อยากอิ่มก็เพราะว่าติดในรสอาหารมันอร่อย เพราะฉะนั้นท่านก็สอนให้รู้เท่าทันรส อย่างเวลาพระท่านจะฉันภัตตาหาร ท่านก็ต้องเจริญสติสวดปฏิสังขายโยว่าอาหารเหล่านี้ท่านฉันเข้าไปเพื่อให้กำจัดความหิวให้ร่างกายดำรงคงอยู่ได้เท่านั้น ไม่ได้เพลิดเพลินในความอร็ดอร่อย แล้วเมื่อร่างกายดำรงอยู่ได้ก็จะใช้ร่างกายเนี่ยทำประโยชน์ แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย เวลาที่พระท่านจะนุ่งห่มหรือว่าท่านจะเอนตัวลงนอน แม้กระทั่งท่านจะฉันยา ท่านก็เจริญสติด้วยบทปฏิสังขายโยนี่เช่นเดียวกัน คนไทยที่ถือพุทธในสมัยก่อน มักจะมีข้อวัดปฏิบัติด้วยการเอาอย่างพระ ถึงแม้ว่าพระนี่ท่านจะฉัน มือเดียวหรือว่าสองมือแต่ว่าชาวบ้านกินสามมือเนี่ย แต่วันพระเราก็มักจะสมาทานอุโบสถศีล คืออดอาหารมื้อเย็นแบบพระเหมือนกัน ทั้งนี้เพื่อความงอกงามทางร่างกายให้เหมาะสม หรือว่าความงอกงามทางจิตใจ ด้วยการมีสติปัญญาเป็นหลัก ที่สำคัญผิดออกไปจากนี้ก็ตรงที่ว่าอาหารไทยเนี่ยมีตัวยาเจือปนอยู่เยอะ เพราะฉะนั้นการกินอาหารอย่างพอดีพอดี ก็เท่ากับเป็นการป้องกันโรคเยียวยารักษาโรคนะ การกินอาหารอย่างไทยเนี่ยมีข้าวกับปลาเป็นหลักมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว อาหารในภาษาไทยนี่เราใช้คำว่าข้าวปลา ข้าวปลาอาหารนะ แม้กระนั้นเราก็กินปลาไม่มากเกินไป องค์ประกอบอื่นๆของอาหารเนี่ยถ้ามากเกินไปคนไทยถือว่าเป็นการบริโภคส่วนเกินมากกว่าที่จำเป็น แล้วจะเป็นตาลขโมยนะ ทั้งนี้เป็นวัฒนธรรมที่ฝึกเอาไว้แต่เด็กให้รู้จักกินอาหารอย่างชนิดไม่มีส่วนเกินมากไป ยิ่งยามเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยแล้วห้ามห้ามของแสลงต่างๆ ไอ้โน่นก็แสลงอันนี้ก็แสลงเพราะว่าไอ้ตัวนั้นมันมาทำลายตัวยาที่จะมารักษาโรคนะ ท่านมหาตมะคานธีเนี่ย ท่านห้ามการแพทย์อย่างฝรั่งเอาเลย แม้ว่า อายุรเวทท่านก็ให้ใช้แต่น้อย ท่านใช้เยียวยารักษาโรคโดยวิธีการธรรมชาติบำบัด ลดการดื่มน้ำลดอาหารให้ร่างกายได้พักผ่อนแล้วก็ค่อยๆจิบน้ำอุ่น จากนั้นก็ขยับมาเป็นน้ำผลไม้คั้นเรื่อยไปจนอาหารอ่อนๆเบาๆ ท่านบอกว่าวิธีนี้แม้จะช้าแต่ก็เป็นไปตาม นัยยะของธรรมชาติ ในขณะที่ยาฝรั่งนั้น รักษาได้ไวแต่ว่ามีผลกระทบ ถึงร่างกายและจิตใจ พระพุทธองค์เองก็โปรดให้พระนี่รักษาโรค ด้วยการใช้รากไม้ใช้สมุนไพรผสมน้ำปัสสาวะเป็นพื้น เราต้องไม่ลืมว่ารากไม้และสมุนไพรนะครับเป็นส่วนสำคัญของอาหารไทยเลยทีเดียว นอกไปจากนี้แล้วอาหารอันพิเศษสุดของคนไทยสมัยก่อนนะเขาเรียกข้าวใหม่ปลามัน ก็กินปลากันเป็นพื้น ต่อมาเมื่อมาคบหาสมาคมมีคนจีนเข้ามาอยู่ เราก็เริ่มกินหมูกินเป็ดกินไก่ เมื่อไปสมาคมกับแขกมาลายูก็เริ่มกินเนื้อวัวแต่ว่าเราไม่ยอมกินเนื้อควายนะ เพราะถือว่าควายเนี่ยมีบุญคุณกับเราในการทำไร่ไถนา อย่างเช่นที่ชาวฮินดูเขาไม่กินเนื้อวัวเพราะว่าเขาถือว่าวัวมีบุญคุณ ไม่แต่ในทางเกษตร นะ แต่หมายถึงว่า เ, เขาจะ คือเขาเรียกว่าโครสทั้งห้าที่เกิดจากนมวัวมูลวัว ซึ่งเป็นทั้งเครื่องดื่มตั้งแต่เราเป็นทารกจนแก่ชรา แล้วก็เป็นอาหารตลอดจนเป็นยารักษาโรคเรื่อยไปจนเป็นเชื้อเพลิงเป็นสบู่เป็นธูปเป็นเครื่องประกอบอะไรต่ออะไรหลายอย่างซึ่งมาจาก สัตว์ต่างๆเหล่านี้ ทีนี้น่าเสียดายที่คนไทยสมัยนี้ปราศจากจิตสำนึกในเรื่องบุญคุณของผู้มีพระคุณเป็นส่วนมากอย่าว่าแต่บุญคุณของสัตว์ที่เราเคยนับถือเป็นพี่เป็นน้องมาก่อนเลย แม้แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่ บางคนก็ยังเนรคุณได้ คนแต่ก่อนเวลาจะจับปลามากินเนี่ยเขาขออนุญาตปลาก่อนนะแล้วก็ไม่จับมามากเกินไป วันพระวันโกนเขาก็หยุดจับปลาปลาที่หน้าวัดก็ไม่มีใครไปตก ขนาดพระสังเนี่ยสังทองเนี่ย พระสังถูกพ่อตาบังคับไปไปหาเนื้อหาปลา ท่านก็ยังขอให้ปลาที่ถึงที่ตายแล้วนี่กระโดดขึ้นมาให้ท่านจับ นะ แล้วใครจะจับ แบบ มากมายอะไรนี้ก็ไม่ได้นะขุนไกรขุนไกรที่ต้อนวัวป่ามานี่นะเอามาฆ่าตายมากมายเนี่ยโดนพระพันวษาลงโทษถึงประหารชีวิตอย่างนี้เป็นต้น คนที่อยู่ตามลุ่มน้ำในภาคกลางซึ่งอุดมไปด้วยปลา เขาก็หาปลาเท่าที่จำเป็นแก่การเลี้ยงชีพไปวันๆเหมือนอย่างที่เขาบอกว่าตำข้าวกรอกหม้อไปวันๆนะใครที่เป็นชาวประมง เขาก็ถือว่ามีมิจฉาอาชีวะเหมือนกับคนขายอาวุธขายยาพิษ ขายเหล้า ขายสัตว์แม้กระทั่งที่ตายแล้วก็ตาม ภูมิภาคที่หาปลาได้ยาก เขาตีปลาหน้าใสคือไล่จับปลาเวลาหน้าน้ำทีละมากๆหาปีละหนเดียว แล้วหมักไว้เป็นปลาร้าปลาเจ้าตากแห้งไว้เป็นปลาแห้งปลาเค็มเพื่อกินไปทั้งปี แล้วเขาก็ไม่รบกวนปลาละก็จะปล่อยให้มันขยายพันธุ์นะปีหนึ่งจึงจะเอาสักที ปู่ย่าตายายรู้ดีว่าการฆ่าปลาเนี่ยเป็นปาณาติบาต แต่ก็จำเป็นต้องทำเพื่อเลี้ยงชีวิต ทางลังกานั้นพุทธศาสนิกก็ปล่อยมุสลิมและคริสต์ออกหาปลาโดยที่พวกตัวไม่ยอมทำการด้านนี้เอาเลย โดยเนื้อหาสาระของการเป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ย ท่านสอนให้เราแผ่ไมตรีจิตมิตรภาพไปยังสัตว์และพืชที่เรานำมาบริโภค แม้ว่าจำเป็นจะต้องฆ่าเขาก็ขอขมาลาบาปซะก่อน เมื่อทำบุญทำทานแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้สัตว์ต่างๆเหล่านั้น ในนามของเจ้ากรรมนายเวร มันก็ทำให้เกิด สุขลักษณะทั้งในจิตใจแล้วก็ร่างกายมันก็จะมีความรู้สึกที่ดีขึ้น ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่ามีสตังก็ซื้ออะไรอะไรมากินกันได้โดยที่ไม่สนใจใยดีเอาเลยว่าปลาทะเลที่เรากินกันอยู่ทุกวันเนี้ย ชาวประมงถูกนายทุนแย่งเอาปลามาจากประเทศไหนบ้าง เพราะว่าอ่าวไทยของเราเองเราปูยี่ปูยำปลาจนเกือบจะหมดทะเลแล้ว แล้วก็ปลาเนี่ยยิ่งจับมามากเท่าไหร่เท่าไหร่ ไม่มีน้ำแข็งที่จะแช่ไว้ได้พอก็จำต้องอาบฟอร์มาลีนหรือว่าน้ำยาอาบศพ แล้วคนกินจะได้รับโทษทางร่างกายแค่ไหนทำลายสุขภาพอนามัยอย่างไร ปลาน้ำจืดก็หมดไปแล้วเป็นส่วนมากเพราะว่าแม่น้ำลำคลองเนี่ยเต็มไปด้วยมลพิษต้องเลี้ยงกันอย่างปลอมๆถึงก็เอาหมาเน่าไปให้ปลาดุกกิน อย่างกุ้งกุลาดำที่เลี้ยงกันก็ให้โทษสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติเหลือขนานับอ่า อันนี้ไม่ต้องพูดถึงโคที่ต้อนมาจากพม่าโดยที่ ควายเนี่ยมันเกือบจะหมดไปจากราชอาณาจักรไทยอยู่แล้วเนี่ย พวกเราที่กินเนื้อสัตว์พวกนี้ไม่ได้ตระหนักเลยว่าเรากินอะไรบนความทุกข์ยากอะไรบ้าง ยิ่งการฆ่าโคกระบือ แล้วก็หมูนี่โดยปราศจากน้ำใจไมตรี สัตว์พวกนี้ก็จะเกิดความอาฆาตมาตร้ายอย่างไรมันจะผูกใจเจ็บจนกระทั่งเกิดมาเป็นเดรัจฉานในร่างมนุษย์แล้วจองเวรจองกรรมกับเราอย่างไร เรื่องนี้ก็เคยเล่าให้ฟังมา เยอะแล้ว แม้แต่คนที่ไม่เชื่อในเรื่องกฎของกรรม เราก็ต้องยอมรับว่าสัตว์ที่ตกใจอย่างสุดขีดก่อนตายหรือว่ากลัวสุดขีดเนี่ย ฮอร์โมนย่อมแพร่ขยายในร่าง เป็นเหตุให้เนื้อสัตว์นี่กลายเป็นเนื้อร้ายเป็นโทษมาถึงผู้กินได้อย่างร้ายแรง ทีนี้ไม่ต้องเอ่ยถึงสัตว์ที่ฆ่ากันเป็นเรือนร้อยเรือนพัน เอามาเป็นอาหารจานด่วน เช่นว่า บริษัทที่ทำ อาหาร แบบจานด่วนเยอะๆเนี่ยบริษัทนี้ไปซื้อที่อันเป็นป่าดงดิบอย่างอุดมสมบูรณ์ในบราซิล แล้วก็ตัดไม้ทำลายป่าอย่างเลวร้ายเพื่อผลกำไรขั้นต้นนะ แล้วก็ถางป่าเป็นทุ่งหญ้าเพื่อเลี้ยงสัตว์โดยการใส่ปุ๋ยเคมีลงไปในให้หญ้าโตเร็ว แล้วอาหารสัตว์นี่ก็ล้วนมีผงเคมีปนอยู่ด้วยทั้งนั้น เป็นอันว่าสัตว์พวกนี้มีเนื้อในร่างกายที่เต็มไปด้วยพิษภัยแล้วก็ฆ่าเป็นร้อยเป็นพันเอาแช่แข็งไว้เป็นเดือนเป็นปี จนเนื้อสัตว์เป็นเหมือนกับซากศพ ที่ใส่โลงเย็นแช่แข็งเนี่ย แล้วก็ส่งไปยังเมืองต่างๆด้วยการใส่ผงชูรสลงไปผสมกับน้ำมะเขือเทศ ก็เป็นเหตุให้อาหารพวกนี้มีโทษต่อผู้บริโภคแล้วก็ทำลายวัฒนธรรมการกินของบ้านเมืองต่างๆนะ หากบริษัทนี้ใช้สื่อสารมวลชนโฆษณาชวนเชื่อให้ใครๆอยากซื้ออยากเสพ เราต้องไม่ลืมว่าเนื้อวัว แบบนี้มีเหตุลามไปจนกระทั่งถึงสิ่งที่เรียกว่าโรควัวบ้า คือคนที่กินเนื้อวัวชนิดนี้แล้วเป็นบ้าตามไหม โดยที่ในยุโรปเวลานี้พูดถึงเรื่องเนื้อแกะบ้าเหมือนกันเพราะว่าแกะเป็นอาหารหลักของฝรั่ง ฝรั่งเขาใช้วิธีขุนแกะด้วยการใส่ผงเคมีเข้าไปในอาหารสัตว์นะแบบที่ทำกับวัว จนถึงกับกล่าวกันว่าเอาบางส่วนของอวัยวะมนุษย์ที่ตายแล้วปนเข้าไปด้วยเพื่อให้สัตว์โตเร็วทันใจเนี่ยจริงเท็จยังไงก็ไม่รู้นะ เคยได้ยินมาอีกเรื่องคือเรื่องหมูเนี่ย หมูนี่เขาบอกว่า เขาเอาหมูบ้านมาทำเป็นหมูป่า เอาเครื่องเสียงมาติดไว้ที่หูหมูบ้านให้มันวิ่งตลอดเวลานะ เสียงมันจะรบกวนไม่ต้องหลับต้องนอนนะ มันกลัวหรือมันจะรำคาญมันจะปวดหูมันไม่รู้มันก็วิ่ง มันจะได้ไม่มีไขมัน นะวิ่งทั้งวันทั้งคืนกลายเป็นหมูป่าไปคิดดูสิว่ามันถูกทรมานขนาดไหน ไก่เองนี่มีชีวิตนี่อยู่ในกรงตลอดเวลาเหมือนคนติดคุกตลอดชีวิตนะ นะ แล้วก็เปิดไฟหลอกไม่ให้มันนอนจะได้ร่นเวลาให้โตเร็วขึ้นเป็นทวีคูณ ตัวผู้ตัวเมียก็ไม่ได้เสพสมกันแต่ก็มีไข่ลมออกมาได้แล้วถ้าเลี้ยงไก่ออกอ่า ไข่ออกมามากเกินไปนี่บริษัทก็เอาลูกไก่ไปถ่วงน้ำทะเลทิ้งเป็นแสนๆตัว เพื่อจะพยุงราคาเนื้อไก่เอาไว้ นี่คือเป็นเพียงบางส่วนของวิธีการการผลิตอาหารแบบใหม่ซึ่งผู้บริโภคนี่ควรจะตระหนักนะครับ ไม่แต่ปลาและเนื้อสัตว์เท่านั้นที่ได้รับการปูยี่ปูยำมาด้วยประการต่างๆแม้กระทั่งพืชผักผลไม้บางอย่างก็ใช้ผงเคมีเข้าไปทำลายกันด้วย ลูกแอปเปิลลูกแพรลูกพีชและมะเขือเทศในประเทศหนึ่งนะมีรูปลักษณะสีสันเหมือนกันเกือบหมดเพื่อให้เก็บไว้ได้นานเอาลงบรรจุกล่องได้สะดวก ส่งไปประเทศต่างๆได้ง่ายแต่รสมันก็เฟื่อนนะกินเข้าไปให้โทษแก่ร่างกาย เอ่อ อย่าว่าแต่ผลไม้ต่างๆแม้กระทั่งถั่วงอกกระหล่ำปลีถั่วฝักยาว ก็เป็นผลิตผลของปุ๋ยเคมี ที่มีภัยรวมถึงลำไยที่เจ้าของสวนอยากจะให้ออกดกทุกปี ก็เอาผงเคมีใส่เข้าไปจนเกิดอุบัติภัยอย่างเลวร้ายขึ้นที่เชียงใหม่ไอ้ที่ โรงอบลำไยนี่กระเด็นหายไปเลยเพราะแรงระเบิดนั่นแหละ นะ แล้วก็ที่เลวร้ายยิ่งไปกว่านั้นก็คือมีบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างประเทศนี่ผสมพันธุ์พืชต่างๆแล้วอ้างสิทธิทางปัญญาว่าเป็นของเขา แม้จนผสมพันธุ์สัตว์กับพืชเข้าด้วยกัน เช่นว่าถั่วเหลืองก็มีเชื้อของไขสัตว์ปนลงไปด้วยเพื่อให้เติบโตเร็วแล้วก็เก็บไว้ได้นาน ทั้งยังผลิตได้มากนะ ก็ในอังกฤษร้านค้าเป็นอันมากปฏิเสธอาหารประเภทนี้ รวมทั้งเนื้อปลอมผักผสม จนเจ้าของบริษัทขายส่งแห่งหนึ่งถึงก็เรียกอาหารพวกนี้ว่า แฟรงเกนสไตน์หรือว่าอาหารผีดิบนะ อันนี้ก็ควรที่ชมรมและองค์กรเอกชนต่างๆ จะร่วมกัน กระพืออันเนี้ยให้คนไทยได้รับรู้กันรู้เท่าทันในอาหารผีดิบพวกนี้ รวมทั้งให้เห็นโทษของอาหาร ประเภทจานด่วนแปลกๆนะ แม้กระทั่งอาหารไทยแล้วครับไม่ใช่ของฝรั่ง อย่างที่เราเข้าเครื่องแกงต่างๆเนี่ยถ้าใส่ยากันบูดเข้าไปมากแค่ไหนก็จะเป็นโทษมากแค่นั้นนะ ยิ่งสมัยนี้ร้านอาหารไทยกำลังแพร่หลายไปทั่วโลก แต่ถ้าร้านอาหารนั้นๆไม่ตระหนักในเรื่ององคุณต่างๆของอาหารตั้งแต่ผักตั้งแต่เนื้อตั้งแต่ปลา ไปจนถึงเครื่องแกงต่างๆรวมถึงขนมหวานต่างๆที่ใส่สีซึ่งผิดธรรมชาติเข้าไปนี่ อาจจะมีรสโอชะอ่า อาจจะมีการ คนโน้นมาชิมคนนี้มาชิม แล้วก็ มีคนมากินเยอะนะ คิดแต่กำไรในระยะอันสั้นต่อไป ลำบากนะครับ นิมิตดี ก็ตรงที่มีคนตระหนักในเรื่องพวกนี้มากขึ้นปัจจุบันนี้ชาวนาที่ปลูกข้าวปลอดสารพิษก็มีมากขึ้นแล้ว ร้านค้า ที่เขาอุดหนุนชาวไร่ชาวนาให้ปลูกพืชผักอย่างธรรมชาติอย่างกรีนเน็ตเนี่ยก็นับว่าน่าสนใจนะเขาก็ให้ความรู้กับกสิกรแล้วก็ให้ความรู้กับผู้บริโภคด้วยนะ การกินการอยู่เนี่ยท่านผู้ฟังไม่ใช่เพียงเพื่อการอยู่รอดของเรา หรือเพื่อความเจริญเติบโต ของพวกเราเท่านั้นเราต้องมองออกไปโดยรอบว่าถ้าคนเป็นอันมากนี่เป็นโรคขาดอาหารหรือคนเป็นอันมากถูกเอาเปรียบ ในเรื่องการผลิตอาหาร โดยมี บริษัทใหญ่ๆ เข้ามา ทำเรื่องนี้เราก็ต้องรู้เท่าทันแล้วก็ต่อสู้กับมันโดย สันติวิธีหรือว่าอย่างน้อยก็ต้องหาข้อมูลเปิดเผยให้มหาชนรู้ว่าผู้บริโภคควรเป็นตัวกำหนดในสังคม ยิ่งกว่านายทุน ซึ่ง โยงใยไปถึงสัตว์ต่างๆและพืชผักรวมตลอดถึงสรรพสิ่งมีชีวิต เพราะว่าทุกอย่างในโลกนี้มันต้องอาศัยซึ่งกันและกันพึ่งพากัน ถ้าต้นไม้ไม่ถูกเอาเปรียบแม่น้ำลำคลองและแม่พระธรณีไม่ถูกเอาเปรียบ ตลอดจนสัตว์ต่างๆและผู้คนซึ่งยากไร้ไม่ถูกเอาเปรียบ ทุกอย่างก็เจริญงอกงามด้วยกันทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีอายุอยู่ได้ถึงร้อยปีอย่างมีคุณภาพนะ ไม่ใช่ว่าคนกลุ่มน้อยเท่านั้นที่มีอภิสิทธิ์อย่างนี้ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ ไม่มี แล้วก็บนความจริงที่ว่าสรรพสัตว์ถูกเบียดเบียน แล้วคนจำนวนน้อยที่มีอายุร้อยปีจะมีความสุขได้ยังไง การกินอยู่ของชาวพุทธไทยสมัยก่อนมีพระเป็นแบบอย่าง อย่างวันพระที่เราสมาทานอุโบสถศีลนั้นการงดข้าวค่ำของเรา สมัยปัจจุบัน นะ ต้องไม่ใช่เพื่อสุขภาพอนามัยและการเจริญเติบโตทางจิตใจในศาสนาของเราเท่านั้น หากว่าการอดเนี่ย ควรจะสอนให้เราเจริญสติว่าเราเลือกอดได้อย่างเต็มใจ ในขณะที่คนเป็นอันมากเขาอดอย่างยากไร้เพราะไม่มีจะกินไม่มีทางเลือกนะ เขาปราศจากที่หลับที่นอนเขาไม่มีเครื่องนุ่งห่มอย่างพอเพียง และเขาปราศจากยารักษาโรคกัน เราจะมีทางเจริญโพธิสัตธรรมบารมีเพื่อช่วยคนที่ยากไร้เหล่านี้ ได้มีวิถีชีวิตให้ดีขึ้นอย่างไร การกินอยู่อย่างไทยสยามนั้นมีวัฒนธรรมแบบพุทธเข้ามาเป็นตัวกำหนด อย่างคำว่ากินกับคำว่าอยู่เนี่ยย่อมไปด้วยกัน ทุกเหย้าเรือนเนี่ยอ่าเรานับ มีกี่ครัวเรือนหรือว่ากี่ครอบครัว คือครัวนี่เป็นหัวใจของการกิน แล้วก็เรือนนี่เป็นหัวใจของการอยู่ นะ พอเราทิ้งวัฒนธรรมเดิมของเราเราก็เลยเลิกทำครัวหันไปซื้อของกินแล้วก็อยู่อย่างฝรั่งอ่าอยู่ไปเรื่อยๆ โดยที่การกินอยู่อย่างฝรั่งนั้นแยกออกจากกันเป็นเสี่ยงๆฝรั่งต้องการจะเอาชนะธรรมชาติในขณะที่วัฒนธรรมดั้งเดิมของเราเนี่ยเป็นไปอย่างสอดคล้องกับธรรมชาติ เราเห็นคุณค่าของป่าของต้นไม้ พอต้นไม้ตายแล้วก็เกิดอีกเราเองเมื่อตายแล้วก็ย่อมเกิดอีกคนไทยแต่ก่อนถึงไม่กลัวตาย โดยที่ป่าเป็นต้นตอที่มาของความชุ่มชื้นของแม่น้ำลำคลองและของชีวิตต่างๆส่วนฝรั่งนะเห็นว่าป่ามีไว้เพื่อเอาชนะต้นไม้มีไว้โค่นล้มสัตว์มีไว้ให้ฆ่า นักกีฬาฆ่าสัตว์นะผู้ดีฝรั่งชอบเหลือเกิน แม้กระทั่งคนด้อยโอกาสก็มีไว้ให้คนแข็งแรงเอาเปรียบนะ เมื่อเราไม่เข้าใจเนื้อหาสาระและแนวคิดและวิถีชีวิตอย่างฝรั่งแล้วหลับตาเดินอย่างฝรั่งก็นับว่าเป็นมหันตภัย ยิ่งระบบโรงเรียนอย่างฝรั่งเข้ามาแทนที่วัดและบ้านเราก็เลยนับถือครูบาอาจารย์ซึ่งนิยมยกย่องความรู้ที่เป็นเสี่ยงๆอย่างฝรั่ง แล้วก็การกินอยู่อย่างฝรั่งยิ่งกว่าการนับถือพระนับถือปู่ย่าตายาย ยิ่งต่อมาเราถึงก็ดูถูกดูแคลนพ่อแม่ปู่ย่าตายายภูมิธรรมดั้งเดิมของเรา แล้วที่ร้ายยิ่งกว่านี้ก็ตรงที่สื่อมวลชนอย่างใหม่ที่เอาอย่างฝรั่งมาใช้ โดยเฉพาะวิทยุโทรทัศน์นั้นได้เข้ามามีอิทธิพลเหนือโรงเรียน จนเห็นว่าครูในล้าหลัง อย่างที่เราเคยเห็นว่าพระและพ่อแม่ปู่ย่าตายายล้าหลังเนี่ยมาก่อนแล้ว เราก็พากันนิยมยกย่องการกินอยู่หรือว่าวิถีชีวิตตามที่ทีวี ยัดเยียดให้จากหนังฝรั่งหรือจากละครน้ำเน่าต่างๆรวมทั้งการจัดโฆษณาสินค้าอย่างเลวร้ายชาญฉลาด จนกระทั่งเรายึดติดในของปลอมในของเทียมน้ำขวดน้ำอัดลมน้ำสุราเมรัยเรื่อยไป อ่า น้ำอะไรต่อมีอะไรต่างๆพืชผักผลไม้ที่มาจากเมืองนอกแม้กระทั่งผลไม้ไทยของเราเองเนี่ยนะนายทุนก็ผลิตออกขายโดยไม่คำนึงถึงฤดูกาลแล้วก็ไม่คำนึงถึงผู้บริโภค ทั้งหมดนี้นับว่ามีโทษอย่างเลวร้ายนะ แต่ว่า ชีวิตเราอย่างไทยๆอะครับอ้าวใครจะทำยังไงก็ทำกันไปก็แล้วกัน เมื่อตอนมหาตมะคันธีท่านไปเรียนที่อังกฤษใหม่ๆท่านเห็นว่าคนอังกฤษจะเจริญเพราะกินเนื้อก้อนโตๆแต่ท่านก็ฝืนใจไม่ได้ เพราะดีที่ท่านไปพบสมาคมมังสวิรัติในกรุงลอนดอน ตอนนั้นมียอดเบอร์นาร์ดชอเป็น หลัก ท่านก็เลยไม่ทิ้งการกินอยู่อย่างเดิมคือไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์ แม้กระทั่งยารักษาโรคถ้าใช้ส่วนของสัตว์หรือว่ายานั้นเกิดจากการทดลองโดยเอาสัตว์มาเสี่ยงชีวิตเพื่อให้เป็นคุณแก่มนุษย์ คันทีก็ไม่ยอมกินยาประเภทนี้อย่างเด็ดขาด รวมถึงรองเท้าหนังสัตว์เข็มขัดหนังสัตว์นะ เขาจะใช้ก็เมื่อรู้ว่าสัตว์ตายตามธรรมชาติแล้วเอาหนังมาทำเป็นเครื่องอุปโภคถึงจะยอมใช้ แต่ถ้าไปฆ่าเขานี่ไม่เอาอ่า วิถีชีวิตของคนไทยท่านผู้ฟัง เริ่มตั้งแต่การหว่านไถและเก็บเกี่ยวก็มีประเพณีพิธีกรรมมาเกี่ยวข้อง มีแม่โพสพผีสางเทวดามารับเครื่องสังเวยคือมากินอาหารของเรานั่นเอง การลงแขกก็มีการร้องรำทำเพลงอย่างมีสามัคคีธรรมแล้วก็สนุกสนาน ข้าวที่ออกรวงต้นไม้ที่ออกลูก เมื่อมีนกกามากินเราก็ถือว่าเป็นบุญมีคนมาเก็บไปกินเราก็ถือว่าเป็นทาน อย่างผลผลิตที่เราได้จากต้นข้าวหรือว่าต้นไม้อื่นๆเราก็นำไปถวายพระนำไปเซ่นสรวงบรรพบุรุษแล้วก็แจกกันกินเหลือก็ขายอ่า ดังจะเห็นได้จากงานตรุษงานศาสตร์งานสลากพัดงานบุญอื่นๆซึ่งล้วนแต่มีอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานนั้นเสมอไป เช่นข้าวเหนียวแดงกับกะละแมในพิธีตรุษ กระยาศาสตร์กับกล้วยไข่ ในพิธีศาสตร์ส่วนสลากพัดนั้นก็มีกันในฤดูกาลที่ผลไม้หลายชนิดออกไล่ๆกัน ขอให้สังเกตคำว่างานเนี่ยแปลว่าสนุก รวมถึงงานศพงานแต่งงานและงานอื่นๆ ต่อเมื่อเราเปลี่ยนวิถีชีวิตอย่างไทยไปเป็นอย่างต่างประเทศแล้วงานก็หมดสนุกมามุ่งที่เงิน แล้วก็การผลิตอาหารเพื่อเงินแทนที่จะผลิตเพื่อการกินการอยู่และเพื่อแจกกันเหลือถึงขาย นั่นแหละเป็นต้นเหตุ แห่งความหายนะ ของวัฒนธรรมไทยในอีกซีกหนึ่ง วัฒนธรรมดั้งเดิมของเราเนี่ยแม้เวลาที่เราจะทำอาหารกินกันประจำวันถ้าแกงอะไรเป็นพิเศษขึ้นมาก็ย่อมจะต้องใส่บาตรหรือว่าถวายพระก่อน แล้วแจกเพื่อนบ้าน ส่วนงานเทศกาลก็ต้องมีอาหารที่ทำถวายพระแล้วก็มีไว้เซ่นผีปู่ย่าตายายแจกญาติมิตรด้วยเสมอไป แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของเราว่าทานหรือว่าการให้เนี่ย เป็นส่วนสำคัญของวัฒนธรรมในการกินการอยู่ ผิดกับวัฒนธรรมฝรั่ง ซึ่งถือว่าการหาเอามาให้ได้เนี่ยย่อมสำคัญเหนือว่าการให้ออกไป นอกไปจากนี้แล้วให้สังเกตว่าการกินเนี่ย เรารักษาฤดูกาล อย่างเช่นการนุ่งห่มและบ้านเรือนรวมถึงยารักษาโรคด้วยอ่า อย่างเช่นถ้าเป็น ฤดูกาล คือฤดูกาลนี้ย่อมกำหนดการแต่งเนื้อแต่งตัวการกินอยู่ถ้าเป็นคนชั้นสูงมีปราสาทสามหลังตามฤดูทั้งสามอย่างเช่นเจ้าชายสิทธัตถะ แม้จนในวังหลวงก็มีที่นั่งทั้งสามตามแบบดั้งเดิม ตราบจนถึงรัชกาลที่สามแล้วนี่พระเจ้าอยู่หัวจะไม่ทรงฉลองพระองค์เลย จนเข้าหน้าหนาวแล้วน้ำลดแล้วจึงจะทรงฉลองพระองค์ เมื่อเป็นอย่างนั้นข้าราชการก็ใส่เสื้อเข้าเฝ้า ไม่ได้ในฤดูอื่นนอกจากในฤดูหนาว แล้วก็ชาวบ้านโดยทั่วๆไปก็ไม่ใส่เสื้อเหมือนกัน ความเป็นอยู่ฉันใดการกินก็เป็นฉันนั้นล่ะ เมื่อพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วเขาจะไม่กินแตงโมเพราะว่าเนื้อแตงชนิดนี้มันเย็นเกินไป แตงโมเราก็ไม่ได้กินแต่เพียงเนื้อเปลือกก็เอามาแกงเม็ดก็เอามาขบ อ่า มังคุด เปลือกก็เก็บเอาไว้ทำยาได้เปลือกส้มโอก็เอาไว้แช่อิ่มเปลือกส้มเขียวหวานที่เหลือจากการทำยาก็เอาไว้สุมไฟไล่ยุง มะพร้าวก็ใช้ได้ทั้งผลทั้งเปลือกทั้งใบทั้งก้านทั้งต้น ดอกแคนะกินหน้าหนาวเพื่อช่วยดับไข้หัวลม และพืชประเภทที่เป็นตัวยากินได้ทุกฤดูกาลทั้งดอกทั้งใบเช่นกระเพราโหระพาแมงลักมะกรูดขิงข่าขมิ้นนี่ คนไทยมีครบ